ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อ เราก็ขุดเพิ่มอีกนะครับ หนึ่งบ่อนะครับ เพื่อท่อหนึ่งก็จะเป็นท่อส้วม ท่อหนึ่งก็เป็นท่อน้ำถังน้ำทิ้งนะครับ
นี่จะบอก นี่นะ หายไปละ
นี่เลย
เฮ้ย จังซี่นะแม่
โอ้ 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 เอากองไฟ
เป็นกอยอให้หน่อย ผมคิดว่ามันเป็นแร่หน้าบ้าน
มา มา เดี๋ยวค่อยลุย
เอาแล้ว
ช่วย
หมวดฟื้นทำคลิปเหรอเนี่ย
สวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดเนาะ นะฮะ
ขุดมา
ยังไม่เห็นผมขุดเลยนะ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะขุดนะ ช่างพงแซงผมตลอดเลย
ฮะ
ให้ผมขุดแล้วนะ
เออ เออ เอาให้
ไปขุดเลย ไปขุด ไม่ ไปทำให้ผมดูหน่อย
โอ้ พี่อยากขุดนะ FC
ใช่ ถึงจะร้องขอ
โอ้ อ้าว เชิญ เชิญ พ่อฟื้น ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
หาที่วางกล้องดีๆ ก่อน
เสียง
ขึ้นมา ขึ้นมา
เจอที่วางกล้องแล้ว
เสียงดังเลยเขาตื่นอีก
นั่นไง
นี่ไงไหน
นี่ถุงปูนนี่ FC ทุกท่าน ก็ในโพธินะฮะ
ถึงขั้น
ไม่อยากให้ผมขุด <laughs> อยาก ยังไงเนาะ
อ้าว เชิญทางนี้
พ่อฟื้น
สวัสดีครับ
พ่อฟื้นไปซื้อท่อไป
แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็มา
ท่อเนี่ยเราจะวางวางระบบไปเลย
บ้าน
ท่อไปไหน
ก็ดูสภาพนะครับ
อันนี้นี่ท่อ
โอ้ เออ เออ เออ
หลังคาก็
เอาจักหุน สี่หุนบ่ เอาท่อสี่หุน
ก็ได้
แล้วก็ท่องอ ท่องอสี่หุน อันนี้นี่
บ่อน้ำทิ้ง
ท่อ
บ่อเกรอะ
2 นิ้วครึ่งเนาะนี่เนาะ
ฮะ นายโพ ฮะ นายโพ
เจ้าเอามาสิเด้อนี่นะ
เอาเลยฮะ นายโพ เอาเต็มที่ เอาให้เต็มที่ ทำให้ผมดูหน่อย
เอานี้ได้บ่
นี่เอาก็ได้
บ่
แล้วเอาหม้อไปเบิดนี่มันเดือ
ซื้อข้องอ 2 นิ้ว อันนี้ 2 นิ้วครึ่งเนาะ
2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง
นะ เออ ซื้อข้องอ 2 นิ้วครึ่งมาหนึ่งตัว
อันนี้บอก
ครับ เพราะว่าเราสิมอง เขาสิมองอมันนี่เด้ อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะ ส่วนบ่อเกรอะนี่ เอาท่อสี่หุน เออ 4 นิ้ว ท่อ 4 นิ้ว แล้วก็ข้องอ 4 นิ้ว
มันบอก
ครับ เออ เท่านั้นแหละ
เอาแต่เม็ด
เขาขายเป็นเส้นนี่เนาะ
ผมก็ไม่รู้ เขาขายเป็นเส้นอยู่แล้ว
เส้น เส้นกี่เมตรเนี่ย
ไปขอซื้อท่อนแล้วเขาขายอ่ะ
เฮ้ย ฝาด้วย
ฝาปิดได้บอก
ฝาปิดอันนึง
มาดูให้นายโพ
เดี๋ยววันนี้จะวางระบบไว้ให้เลย แล้วก็
นายโพสู้
ตรงนี้เสานี่จับระดับให้มันได้ แล้วก็เทปูนทับปิดเลย
หมดเว้ย สู้มันสู้
เอาแม่ บีบใส่แม่
ผมแพ้แน่ ผมแพ้ไอ้มดคันไฟ
ใช่ บีบใส่นี่ ผมก็
แตกเป็นผื่น
เออ เป็นผื่น
ยกคัน
โอ้โห ใน
โอ้โห ใน โอ้โห เฮ้ย ตั้งแต่หายป่วยมา หมอเอายาอะไร
โกรธใครมา ใน โกรธใครมา
ทำกูมึง
โกรธใครมา ใน
เอา เอา
เอา โกรธใครมา
เอา
อย่า อย่า
เอา หมด หมอก็เอายาอะไรมาฉีดเนี่ย
มดกัดพี่น้อง โอ้
ย มดกัดพี่น้องเอ้ย
มดกัดแล้ว
อย่า
ดูดิ มดตัวนิดเดียว
อย่าเล่นกับมด
นี่ อย่างนี้เราต้องกัดตอบ
นายโกรธใครมา
ผมโกรธมดนี่แหละ
โกรธมด
อย่าเล่นกับมด
เพราะว่าเราต้องใส่
ฉีด ฉีด
รองเท้าบูทแล้วเอาอะไรมากันมด
โอ้ ฉีดนี่แหละ ใบก้อนนั่นแหละ โอ้
มด มด มด
มดเหรอ มดกัดนะ
หมวดฟื้นเลี้ยงมดเอาไว้ มีแต่เขาเลี้ยงมดแดง นี่เลี้ยงมดคันไฟ
เออ รังมด
ใช่ กัดละเอียดมาก
ใช่ นี่นะฮะ หลุมที่สองนะฮะ FC ก็มีปัญหาแล้วนะครับ
มีปัญหาคือมด มด
พอแล้ว พอแล้ว แค่แล้วก็ตายแล้ว
คนนี้เลยจะตาย
เออ คนจะตายก่อนนะ
โอ้ย แต่คนตายก่อน
เออ ขุดเลย ไว้ ไว้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ย ยังไม่ ใจเย็น พี่บ้านนี้
โอ้โห
เอา
เออ เออ อย่างนั้นแหละ ต้องรีบขุดนะ FC นะ เพราะว่าหลุมนี้นายขอรับผิดชอบเอง
ฮะ เองเลยเหรอ ไม่มั้ง
ฮะ
นอกกออยู่ไหน น้ำกันอยู่ไหนเอ้า
นอกกอวะ
ใกล้แล้ว ใกล้
ใกล้แล้วล่ะ หมดนี่
ใกล้แล้ว หมด
เออ หรือว่าเราจะวาง
ตรง
ตรงจุดนี้เนาะ ขุดลงไป ขุดออกไปอีก มันอันนี้
ออกไปอีกเนาะ
เออ ขุดออกไปอีก แล้ว เป็นไง
ว่าเจอพี่น้อง
มันก็เจ็บอีกสิ
ช่างพงนี่น่าจะเป็นผู้ชำนาญเนาะ
เหนื่อยปะ โอ้ กินข้าวอยู่ครับ
ดูช้างพง แล้วก็จะได้รู้ว่าช้างมันหันหน้าไปทางไหน เออ
หันหน้าเข้าหากัน
เอาละ เออ ใช่ ใช่ ยอดเยี่ยมที่สุด คิดดู คิดดูรักเมียขนาดไหน ให้เมียนอนอยู่นี่
ครับผม โอ้ พักผ่อนหน่อย
ใช่ครับพี่แดง ใจก็ดี ช่างพง
ช่างพง ช่างพง
โอ้โห สงสัย